สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าก็มีอุบัติเหตุนะครับนิดหน่อยนะครับพอดีว่าตอนนี้มือถ่ายผมเอ่อมีปัญหาเรื่องเทคนิคนิดหน่อยนะครับก็เลยต้องมาถ่ายคนเดียวนะครับผมตูจากเพจตูมิดไมค์นะครับ ก็วันนี้พอดีว่าเข้ามาที่โรงรีวิวมีเวลาที่โรงรีวิวนะครับก็ เลยจะพาเพื่อนๆมาดู Everest นะครับ Everest Titanium สี่คูณสี่ นะครับคันนี้มีความพิเศษนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนกับกล้องก่อนนะครับ อ่า ไทเทเนียม เป็นไทเทเนียมพัดนะครับสี่คูณสี่ bi-turbo คันนี้นะครับมีม้าอยู่ในนี้สองร้อยสิบตัวแรงบิดอยู่ที่ห้าร้อยนิวนะครับ ก็คันนี้เป็นสีเทานะครับ ให้เพื่อนดู รายละเอียดก่อนเบื้องต้นนะครับคันนี้มีลูกค้าเคลือบแก้วไว้นะครับก็อาจจะได้รีวิวแค่ภายนอกก่อนนะครับภายในก็อาจจะ ไม่ได้ที่จะรีวิวนะครับ เพราะว่าลูกค้าเคลือบแก้วมาคันนี้แบบสุดติ่งจริงๆถ้าฟังราคาผมยังตกใจเลย เคลือบแก้วที่แบบว่าซื้อมอไซค์ได้คันหนึ่งอะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับก็เรามาดูกันก่อนว่าลูกค้าท่านนี้ ผมพูดแทบแทบจะเดิมนะครับแทบจะเดิมเอาแค่หล่อหล่อแบบหล่อแบบ luxury ดีกว่านะครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับก็ทุกอย่างข้างหน้าของเขานะครับเดิมนะครับมี อย่างแรกเลยนะครับที่เราพูดที่เราพูดต้องพูดถึงก็คือเป็นไฟหน้านะครับแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี อันนี้คือไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับมีลูกแก้วสองดวงนะครับมีไฟ Daytime เป็นรูปตัว C เอ่อไฟในลูกแก้วเนี่ยนะครับจะเป็น auto นะครับก็คือจะเพิ่มความสว่างนะครับในพื้นในจุดที่เอ่อจุดอับแสงผมพูดอย่างนี้ดีกว่าครั้งแรกที่เราสตาร์ทปุ๊บลูกแก้วก็จะวิ่งหานะครับเพื่อที่จะเพิ่มเพิ่มของกำลังแสงสว่างเข้าไปนะครับ ในจุดที่อับแสงอ่าแล้วก็มีความพิเศษที่ว่าเวลาที่ มีรถสวนมานะครับมีรถสวนมาเนี่ยแล้วไฟเนี่ยมันไปแยงเซนเซอร์มันจับได้ว่าไฟเนี่ยมันสูงเกินไปหรือมันไปแยงตาผู้ร่วมทางคนที่ขับขี่สวนเรากับเรามาเนี่ยเขาก็จะดับไฟบางบางดวงลงหรือหรี่ไฟบางดวงบางดวงลงโอ้ย แหมพูดผิดพูดถูกหมดเลย เอ่อบางดวงลงนะครับอันนี้เขาจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นตัวไทเทเนียมพลัส สี่คูณสี่เนี่ยครับในโคมของเขาจะเขียนว่า Performance แอล อี ดี ในตัวนี้ ในโคมของตัว ไฟ C-Clamp นะครับ Matrix แอล อี ดี เนี่ยก็จะมีอยู่ในรุ่นของ Wildtrak สี่คูณสี่ Everest สี่คูณสี่ นะครับแล้วก็มี Raptor แต่ Raptor สี่คูณสี่ อยู่แล้วนะครับกระจังหน้านะครับกระจังหน้าก็เป็นโลโก้ Ford นะครับของตัว Everest เลยรังผึ้งก็ขนาดใหญ่นะครับเพื่อช่วยระบายความร้อนที่อยู่ภายในห้องเครื่องนี้ อันนี้สวยๆเลยมาพร้อมกับกล้องหน้านะครับกล้องหน้าก็จะมีที่ฉีดน้ำนะครับมีที่ฉีดน้ำทำความสะอาดเลนส์แต่ว่าถ้าจริงๆก็อยากให้เพื่อนๆก่อนที่จะนำรถออกมาใช้งานเนาะก็ตรวจดูสภาพดูความปลอดภัยนะครับก็ถ้าตรงนี้มันเลอะหรือมีฝุ่นจับก็ให้เอาผ้าเช็ดได้นะครับเอาผ้า เอาผ้าแห้งเช็ดบางๆนะครับ เอาเป็นหน้าเลนเนาะจริงๆเขาก็มีตัวที่ป้องกันแหละแต่ว่าถ้าโดนบ่อยๆเข้ามันก็จะกลายเป็นรอย ครับ ก็ มาในส่วนของ เอ่ออะไรต่อดีกันชนหน้าอ่ะกันชนหน้านี่นะครับกันชนหน้า กันชนหน้าก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์หนึ่งจุดสองจุด แล้วก็สามจุดมีทั้งหมดหกจุดหน้าสามหลังอ่าไม่ใช่ครับซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างละสาม ต่อมาก็เป็น ไฟตัดหมอกนะครับไปเป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะอีกเช่นกันก็คืออันนี้จะมาพร้อมกับ การเปิดปิดอัตโนมัติเลี้ยวซ้ายเปิดซ้ายเลี้ยวขวาเปิดขวานะครับเปิดระบบไฟออโต้ไว้ปุ๊บมันก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลย ก็มาพร้อมกับตัวครอบนะครับตัวครอบจะเป็นโครเมียม ทำให้ดูหรูหรา luxury ขึ้นไปอีก มาดูในส่วนของตัวลิ้นล่างนะครับตัวลิ้นล่างเนี่ยก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับผมเรียกว่าสีบรอนซ์แล้วกันลิ้นล่างนะครับมาพร้อมกับลิ้นล่างตัวนี้สีบรอนซ์ อ่ามีกล่องโมดูลนะครับกล่องโมดูลเนี่ยจะเป็นตัว Blind Spot นะครับที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยส่วนในเรื่องของระบบเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน อี พี หน้าอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือจะพูดคร่าวๆเรื่องภายนอกก่อน ก็มันมีจุดเด่นอยู่ สามสี่ ที่ผมบอกเพื่อนๆอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็อ่ามาในส่วนของห่วงลากจูงก็มีทั้งซ้ายและขวามาให้นะครับ ส่วนซุ้มล้อก็อันนี้เดิมๆนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยไม่ใช่เป็นสีดำนะครับไม่ใช่เป็นดำได้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยซุ้มล้อนะครับตัวครอบซุ้มล้อนี่ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มาดูในส่วนของแม็กแม็กกอนแม็กกอนแม็กกอนแม็กนี่เราเรียกกันว่าฟิลหรือฟูเอลก็ได้นะครับแล้วแต่ที่เราจะเรียกส่วนก้านนะครับลายลายก้านของแม็ก ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นลาย Y นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นเลยนี่ตัว Y ชัดๆเลย นะครับ ขนาดของเขาเนี่ยก็คือเป็นขอบขนาดยี่สิบนิ้ว นะครับลายจะคล้ายใบพัดนี่แหละเป็นใบพัดแล้วก็เป็นรูปตัว Y ด้วย อ่าแล้วก็มาในส่วนของยางนะครับยางเนี่ยจะเป็นโตโยไทเป็น Open Country อาร์ ที ขนาดหน้ายาง อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ดอกหนาๆอย่างนี้เลยครับยาง อาร์ ที อ่าโช้คของเขานี่จะเป็นโช้ค แบบ twin tube นะครับอ่าตรงนี้มืดแล้วเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็น อ่า โอเคอันนี้จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับหน้าหลังเลยซ้ายขวาหน้าหลังเลย ก็ด้านข้างนะครับจะเป็น เอ่อกลับข้างแก้มข้างเนี่ยครับก็จะเป็นอักษร bi-turbo นะครับเป็นสีโครเมียมครอบด้วยโครเมียม อีกทีหนึ่งนี่นะครับครอบด้วยโครเมียมอีกทีหนึ่ง เป็นช่องระบายอากาศที่ใช้งานได้จริงนะครับ ด้านในเนี่ยก็จะ ระบายอากาศจากห้องเครื่องออกมาอ่ามาดูในส่วนของกระจกมองข้างกระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับ ตัวไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีทั้งซ้ายและขวานะครับตัดด้วย สีดำด้านที่เพื่อนๆเห็นนี่เลย มีกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศาของเขาเนี่ยมีกล้องสามร้อยหกสิบองศา ด้านข้างนี่ก็จะมี blind spot เหมือนกันนะครับเตือนวัตถุสิ่งของ หรือรถนะครับที่ขับเข้ามาใกล้ๆวัตถุที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็จะขึ้นทั้งด้านกระจกแล้วก็ด้านในตัวรถตัวรถที่อยู่ตรงกลางคอนโซลตรงกลางคอนโซลเลยโอเคจะมีไฟนะครับไฟนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้กล้องอันนี้ไฟส่องสว่างลงลงด้านล่างก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน คราวนี้ ด้านหลังคาหลังคาก็จะมี rack หลังคาตัวนี้นะครับ มี rack หลังคามา โอเค ลูกค้าก็ไม่ได้ติดเบ้ามือจับเนาะ อ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเพื่อนๆดูอันนี้กิมมิคของเขา เป็นบันไดไฟฟ้านะครับเราเรียกกันว่า e-board อืม นี่เลย แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องเก็บงานอีกทีนึงเนาะมันเลอะมาหน่อยวันนี้ฝนตกหนักมากแต่เราก็ไม่ได้เอารถลูกค้าไปจอดตากฝนนะ อืม นี่นะครับเป็นบันได e-board เดี๋ยวผมปิดแล้วเดี๋ยวมันก็จะงับ ปิดไปปุ๊บบันไดก็จะหุบเข้าไป อ่านี่เรียกบันได e-board ครับเปิดได้แค่นี้ครับเพราะว่าข้างในเขาทำ ทำไอความสะอาดของข้างในแล้วก็มีอบโอโซนมีอะไรอยู่ครับ ก็เลยยังรีวิวข้างในไม่ได้ข้างในก็โดยทั่วไปก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคมาดูในส่วนของด้านหลังด้านหลังเนี่ยไฟท้ายนะครับไฟท้ายเขาคือ ไฟที่ใช้รูปแบบเดียวกันกับไฟมัสแตงของอเมริกาเลย ตัวนี้นะครับ เอเวอเรสต์ สี่คูณสี่ นี่นะครับเป็นไฟมัสแตง อ่ามาไล่ดูกันก่อนนะครับอันนี้ก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้แต่ถ้าถ้าผมเรียกก็คือจะเป็นปีกนก เนี่ยจะมี wing หลังมาให้พร้อมไฟดวงที่สามนะครับแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝน โลโก้ฟอร์ดนะครับข้างล่างก็จะเป็นรุ่นเอเวอเรสต์ มาพร้อมกับตัวอะคริลิกใสเพื่อนๆจะมองเห็นนิดนึงเนาะ อ่าเป็นตัวอะคริลิกใสครอบลงไปนะครับ อันนี้ระบบไฟของเขาเป็นไฟ Full แอล อี ดี นะครับที่ผมแจ้งไปว่าใช้แบบเดียวกันกับ Ford Mustang นะครับที่อเมริกาเลยอ้อแล้วก็จะแจ้งเพื่อนๆอีกว่าพอดีผมไปอบรมมานะครับก็ได้ความรู้เพิ่มว่าพวงมาลัย power ไฟฟ้าของทาง Ford เนี่ยก็ใช้เป็นระบบเดียวกันกับของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่อเมริกาเป็นแบบเดียวกันเลย อ่าโอเคแล้วก็มาดูในส่วนของกล้องมองท้ายนะครับมีมาให้เหมือนกัน อักษรไทเทเนียม สี่คูณสี่มีมาให้ อันนี้รู้ได้เลยนะครับแต่ก็จริงๆก็รู้ได้จากตัวไฟหน้าอยู่แล้ว อ่ามาดูในส่วนของ นะครับเอ่ออันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์หลัง เซ็นเซอร์หลังอันนี้ก็จะมีโมดูลเหมือนกันนะครับมีโมดูลเหมือนกัน มีโมดูลข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นโมดูลของ Blind Spot อันนี้มีเซ็นเซอร์หกจุดนะครับซ้ายสามขวาสาม อ่าทุกคนก็จะเห็น อันนี้แล้วก็ ในส่วนของเรื่องกุญแจเขามีอยู่นี่อยู่แล้วแหละเดี๋ยวผมจะลอง อันนี้ก่อน อ่ายังเตะไม่ได้หรือยังไงหรือระบบล็อกไว้อยู่ จริงๆมันมีระบบ hands-free อยู่นะครับก็คือเราไม่ต้องกดปุ่ม แต่ว่าอันนี้รีวิวภายนอกอ่ะไม่เป็นไรก็จะบอกเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วตัวฝาปิดด้านท้ายนะครับของ Everest เนี่ยเขาจะมี safety อยู่สมมุติว่าเพื่อนๆยืนนะครับแล้วถือรีโมทอยู่เผลอไปกด ทำให้มันปิดประตูลงมาเนี่ย มันก็จะปิดลงมาถูกไหมแล้วคราวนี้เวลามันปิดลงมาปุ๊บ มันจะทำอะไรพอมันโดนตัวคนปุ๊บประมาณสักหนึ่งไม่เกินสามวิหนึ่งถึงสามวิผมพูดอย่างนี้ดีกว่าประตูก็จะเด้งกลับขึ้นไปอันนี้คือ safety ของเขานะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปรีวิวอยู่นะครับตัว Everest แต่ว่า คันอ้อคันนั้นก็สี่คูณสี่เหมือนกัน อ่าคราวนี้ก็มาดูรอบคันก่อนนะครับอันนี้ผมบอกเพื่อนๆก่อนนะว่า รีวิวเอ่อรีวิวแค่ภายนอกก่อนนะครับว่าอันนี้ลูกค้าเคลือบแก้วมาซึ่งราคาสูงมาก อ่า โอเค ก็ เดี๋ยวลองดูก่อนนะโอเควันนี้ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับที่อาจจะว่าตะกุกตะกักไปหน่อยพอดีว่ามือถ่ายผมเกิดอาการอุบัติเหตุนะครับก็เลยทำให้ต้องมาถือกล้องถ่ายไว้ก่อนคนเดียวนะครับก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับหรืออยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หรือ inbox มาที่เพจ ตู่ฟอร์ดตู่มิตรใหม่นะครับก็เป็นชื่อเดียวกันเลยทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับฟอร์ดตู่มิตรใหม่ครับ inbox เข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้ โทรเข้ามาก็ได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆถ้าอยากจะถามเรื่องค่างวดเงินดาวน์เงินผ่อนโปรโมชั่นก็สอบถามมาได้รุ่นรถหรืออะไรที่ผมพูดผิดไปแล้วเพื่อนๆบอกว่าพี่มันไม่ใช่อย่างนี้นะเออมันต้องเป็นอย่างนี้สิโอเคเข้ามาแนะนำกันได้ครับพูดคุยกันได้ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวยังไง อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับก็อยากจะลองถ่ายดูด้วยว่าเออถ้าถ่ายคนเดียวแล้วมันจะมี feedback กลับมายังไงนะครับก็ยังไง อี พี นี้ลาไปก่อนกับ Everest สี่คูณสี่ Titanium Plus คันนี้นะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาต่อกันว่าจะทำคันไหนต่อ ครับ อี พี นี้ขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ครับผม